วันนี้พาเพื่อนๆมากราบพระใหญ่ไดบุสึนะคะ วัดนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ ถ้าชื่อวัดเต็มๆนะคะ ชื่อวัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ เป็นสถานที่จุดไฮไลท์ของจังหวัดลำปางอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ในอำเภอแม่ทะค่ะ วัดสวยบนยอดเขาดอยพระฌานนะคะ ซึ่งนอกจากตัววัดจะมีความงดงามแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้นะคะ เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แล้วก็ทะเลหมอกยามเช้าด้วยนะคะ บรรยากาศเปรียบเสมือนเราอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ พระพุทธรูปไดบุสึองค์ใหญ่โดดเด่นอยู่บนยอดเขานะคะ แล้วก็นี่เป็นตุ๊กตาขอฝนไล่ฝนค่ะ แล้วก็จะมีระฆังเล็กๆนะคะ ที่ไว้สำหรับบูชาเพื่อที่จะถวายกับพระใหญ่ไดบุสึนะคะ เราชมบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความงดงามแบบไทยๆกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้สวยงามนะคะ มาค่ะ ตามมาดูตามแผนที่นะคะเพื่อนๆคะ ยังมีบริเวณที่งดงามและที่สำคัญคือ ถ้าอ่านประวัติพระธาตุดอยพระยานแล้ว พระฌานนะคะ จากบันทึกในคัมภีร์ในใบลานเก่าแก่ของวัดนาคหลวง เขียนไว้ว่าเมื่อครั้งพุทธกาลค่ะ พระพุทธเจ้าได้เสด็จเหาะลงมานะคะ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าชานนะคะ จึงเรียกที่นี่ว่าดอยพระฌานค่ะ มาด้วยเหตุนั้น จุดที่พระพุทธเจ้าทรงพำนับอยู่ มีเพียงแค่อาสนะนั่งนะคะ ที่ประทับประกอบด้วยก้อนหินแล้วก็ศิลาแลง ก้อนเล็กก้อนน้อย เป็นที่กราบไหว้บูชาของปู่ย่าตายายในสมัยนั้น ผู้คนแถวนั้นนะคะ เมื่อสมัยจุลศักราช 1262 เดือน 9 แรม 7 ค่ำ ปีชวด ครูบาเจ้า เตจะสิริธัมโม วัดป่า ตันหลวง ครูบาธรรม ธรรมรังกา วัดนาคตหลวง ได้ไปนิมนต์ครูบาเจ้าอโนชัย ผู้ปกครองคณะสงฆ์ลำปาง วัดปงสนุกเหนือ อำเภอเมืองลำปาง มาเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งมีครูบาเจ้าปินตาวัดปงสนุกใต้ ครูบาเจ้าเตจะวัดป่าตันหลวง ครูบาเจ้าธรรม วัดนาคตหลวง รวมกับพระสงฆ์สามเณรในเขตพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ขอขมาสถานที่ แล้วทำการปฏิสังขรณ์ก่อเจดีย์พระธาตุขึ้นมา ครอบแทนอาสนะ เหนือยอดดอยพระฌานที่นี่ ประวัติก่อนเริ่มสร้าง ดอยพระฌานเป็นดอยเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ เป็นที่ยำเกรงของชาวบ้าน เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ชาวตำบลป่าตันให้ความเคารพนับถือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลังจากบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งแรกยังไม่มีผู้ใดมาอยู่อาศัยหรือก่อสร้างเพิ่มเติม มีเพียงการขึ้นมากราบสักการะปีละครั้งจากคนในชุมชน ตำบลป่าตัน พระครูปัญญาวุฒิคุณ หลวงพ่อปัญญา ขันธิโย อดีตเจ้าอาวาสวัดนาคตหลวง ท่านได้นำชาวบ้านขึ้นมาดูแล ปรับปรุงสถานที่สร้างบ่อน้ำสร้างศาลา ไถปรับสันเขาให้เป็นลาน เพื่อความสะดวกแก่การสักการะประกอบพิธีบูชาพระธาตุ และท่านยังเป็นผู้นำของชาวบ้าน ขึ้นมาประกอบพิธีบูชาพระธาตุเป็นประจำทุกปีอย่างสม่ำเสมอ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่จนเมื่อท่านได้ละสังขารไป โดยท่านได้บอกแก่ชาวบ้านนาคตไว้ว่า ท่านไม่ใช่เจ้าของดอยพระฌาน ท่านทำได้แค่นี้แต่ต่อไปในภายหน้า เจ้าของเขาจะมาบูรณะก่อสร้างให้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งคำบอกเล่านี้ได้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวบ้านนาคตแล้วในปัจจุบัน ประวัติการก่อสร้างพระอาจารย์พรชัย อัครวังโสเจ้าอาวาสได้มาพำนับอยู่เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2552 พร้อมกับพระภิกษุสหธรรมิกที่บวชพร้อมกัน ซึ่งเป็นชาวบ้านนาคตคือพระปิยพงษ์ธรรมวังโส พระอาจารย์พรชัยท่านได้เล่าว่าก่อนที่จะรู้จักดอยพระฌาน ได้มีนิมิตบอกให้ท่านมาอยู่ที่แห่งหนึ่ง เป็นดอยที่มีพระธาตุองค์สีขาว มีแม่น้ำไหลผ่านอยู่ไม่ไกลจากบ้านท่านปิยพงษ์โดยในนิมิตได้บอกว่าขอให้มาช่วยสร้างวัดให้หน่อย ต่อไปในภายหน้าคนจะขึ้นมาเยอะ ที่นี่จะพาคนไปสวรรค์ได้มาก ท่านปิยพงษ์คาดว่าจะเป็นดอยพระฌานที่มองเห็นได้จากหน้าบ้านท่าน ท่านเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยขึ้นไป จึงได้นัดหมายกันเดินทางมาสำรวจ และตัดสินใจเริ่มสร้างวัด โดยท่านปิยพงษ์ได้นิมิตฝันว่ามีพญานาคใหญ่มารับพระทั้งสองขึ้นหลัง แล้วพาข้ามแม่น้ำจางขึ้นมาบนดอยพระฌานที่มีงูจำนวนมาก พันคลุมอยู่ทั้งดอย ส่วนนี้คือแม่ย่าสุมารี ไม่กล่าวถึงท่านไม่ได้นะคะ หาอ่านได้จากประวัติที่ทางวัดมีบันทึกไว้ค่ะ ขอบคุณประวัติจากวัดพระธาตุดอยพระฌาน